ลุงเชาว์มาแล้วจ้า ไม่เอียงเอย คุยบ้านเมืองเข้าใจ
อวสานโอมากาเสะ เมื่อปลาดิบไทยไม่ใช้ของตาย เจาะลึกสมรภูมิร้านอาหารญี่ปุ่น 2569 ในวันที่คนไทยต้องรัดเข็มขัด แต่ร้านกลางกำลังจะตายหมู่ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ทั้งที่อยู่ในเมืองไทยและที่รับฟังลุงอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในบรรยากาศที่สบายๆ อบอุ่น เหมือนนั่งล้อมวงคุยกันที่ชานบ้านแบบนี้ กับผมลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ในรายการเจาะประเด็นร้อนทาง Talk Podcast Thailand ครับ วันนี้ลุงมีเรื่องราวที่สำคัญมาก และเชื่อว่าหลายคนกำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริโภคหรือเป็นเจ้าของกิจการ ลุงอยากให้เงี่ยหูฟังให้ดีครับ ก่อนอื่นลุงขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ โรงเรียนสาธิตยานากาวะ จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนที่ลุงตั้งใจสร้างขึ้นมา เพื่อให้เป็นทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทยครับ ตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ชั้น ม.1 ถึง ม.3 ประจำปีการศึกษา 2569 เราไม่ได้สอนแค่ในตำราครับ แต่เราเตรียมความพร้อมให้ลูกหลานของเราก้าวไปสู่โรงเรียนยอดนิยมทั้งในไทยและญี่ปุ่น มุ่งเน้นสร้างภาวะผู้นำให้เด็กๆ กล้าคิด กล้าทำ กล้านำเสนอ ที่สำคัญที่สุดคือการปลูกฝังความรับผิดชอบ ระเบียบวินัย รู้จักเคารพตัวเอง และให้เกียรติผู้อื่นตามแบบฉบับญี่ปุ่น สนใจติดต่อสอบถามได้ที่โรงเรียนโดยตรงเลยนะครับ ลุงยินดีต้อนรับลูกหลานทุกคนครับ พี่น้องครับ ลุงเคยใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่นมา 9 ปี เรียนจบเศรษฐศาสตร์ที่นั่น ลุงเห็นความรุ่งเรืองของวัฒนธรรมอาหารญี่ปุ่นในไทยมาตลอด แต่เชื่อไหมครับว่า ตลอดเกือบ 20 ปีที่ผ่านมา ร้านอาหารญี่ปุ่นในบ้านเราไม่เคยหยุดโตเลย จนกระทั่งวันนี้ ข้อมูลจาก JETRO หรือองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่น เขาเคาะระฆังเตือนดังสนั่นครับว่า ปี 2565 นี้ จำนวนร้านอาหารญี่ปุ่นในไทยลดลงเป็นครั้งแรก ตัวเลข 135 ร้านที่หายไป อาจจะดูเหมือนน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับทั้งหมดเกือบ 6,000 ร้าน แต่นี่คือยอดภูเขาน้ำแข็งครับพี่น้อง มันสะท้อนว่าเศรษฐกิจปากท้องของบ้านเราตอนนี้ มันฝืดจนน้ำมันแทบจะหยดสุดท้ายแล้ว เมื่อก่อนคนไทยเรามีเงินหน่อยก็ไปกินซูชิ มีงานเลี้ยงก็ไปร้านอาหารญี่ปุ่น แต่ตอนนี้ต้องคิดแล้วคิดอีกครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ลุงวิเคราะห์แยกเป็นประเด็นให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ เรื่องแรกคือตลาดอิ่มตัว พี่น้องลองนึกภาพต้นมะม่วงต้นหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนมีคนปลูกคนเดียว ลูกดกเต็มต้น ใครอยากกินก็มาซื้อ แต่วันนี้มีคนมาปลูกมะม่วงพันธุ์เดียวกันรอบบ้านเราไปหมด แถมมะม่วงต้นนั้นก็เริ่มจะล้นตลาดแล้ว ร้านอาหารญี่ปุ่นในกรุงเทพและปริมณฑลตอนนี้ มีอยู่ทุกหัวระแหงจนมันล้นหรือ oversupply ครับ เมื่อคนกินมีเท่าเดิม แต่ร้านเพิ่มขึ้น ตัวหารก็เยอะขึ้นกำไรก็หดหายสิครับ เรื่องที่ 2 คือเงินเยนอ่อนทำพิษ อ้าว หลายคนบอกว่าเงินเยนอ่อนสิดีนำเข้าวัตถุดิบถูกลง แต่มันมีอีกมุมครับพี่น้อง พอเงินเยนอ่อน คนไทยที่พอมีกำลังซื้อ เขามองว่าไปกินที่ญี่ปุ่นเลยคุ้มกว่าครับ แทนที่จะยอมจ่ายมื้อละ 5,000 ถึง 10,000 บาทในเมืองไทย เขาเก็บเงินไปเที่ยวญี่ปุ่น กินปลาสดจากตลาดปลาซึกิจิ ในราคาที่ถูกกว่าครึ่ง ร้านระดับพรีเมียมในไทยเลยหนาวหนาวร้อนร้อนๆ กันหมดครับ ประเด็นที่น่าเป็นห่วงที่สุด คือสิ่งที่ลุงเรียกว่าแบรนด์แซนด์วิช พี่น้องฟังลุงนะครับ กลุ่มร้านขนาดใหญ่หรือ Big Players เขามีทุนหนา มีสาขาเป็นร้อย เขาซื้อปลาทีละหลายตัน ได้ราคาถูกกว่าคนอื่น ส่วนร้านขนาดเล็กหรือ small shops เจ้าของเป็นเชฟเอง ทำเอง ขายเองในตึกแถว ต้นทุนค่าเช่าต่ำ ปรับตัวไว แต่ไอ้ร้านที่อยู่ตรงกลางนี่แหละสิครับ จะใหญ่ก็ไม่ใหญ่ จะเล็กก็ไม่เล็ก ต้องแบกค่าเช่าในห้าง แบกค่าพนักงาน แบกระบบหลังบ้าน แต่พอเศรษฐกิจแย่ คนกินน้อยลง ร้านกลุ่มนี้แหละครับ ที่โดนบีบจนหายใจไม่ออก สู้ราคากับเจ้าใหญ่ก็ไม่ได้ จะประหยัดแบบเจ้าเล็กก็ทำไม่เป็น สุดท้ายก็ต้องยอมยกธงขาว ยามน้ำขึ้น ปลาใหญ่ย่อมเริงร่า ยามน้ำลด ปลาน้อยหาช่องฝัง แต่ปลาที่อยู่กลางลอยลำพัง ย่อมพลาดพลั้งสิ้นท่า เพราะปรับตัวไม่ทัน แล้วทางรอดล่ะครับ ลุงมองเห็นตัวอย่างดีๆ จากคุณปรมินทร์ยูสุกรุ๊ป หรือคุณวรันทรนิกิไวเขาไม่ได้นั่งรอโชคชะตาครับ แต่เขาปรับตัวอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนสนามรบ ถ้าสู้ในห้างไม่ไหว ก็หาทำเลที่มีกำลังซื้อเฉพาะกลุ่ม เช่น สนามบินหรือ cloud kitchen ปรับราคาให้เข้าถึงง่าย เลิกทำแต่ของหรู หันมาทำข้าวกล่อง หรือแบรนด์ลูกที่ราคาสบายกระเป๋ามากขึ้นครับ เน้นประสิทธิภาพ สาขาไหนไม่ทำกำไร ต้องกล้าตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตครับ ปิดไปบ้างเพื่อรักษาภาพรวม พี่น้องครับ เรื่องร้านอาหารญี่ปุ่นมันเป็นแค่กระจกสะท้อนเศรษฐกิจภาพใหญ่ วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำร้านส้มตำร้านกาแฟ หรือขายเสื้อผ้า หลักการเดียวกันครับ คืออย่าทำตามกระแสโดยไม่ดูหน้าตักตัวเอง บทสรุปของเรื่องนี้ ลุงอยากจะบอกพี่น้องทุกคนว่า ในวิกฤตมักจะมีโอกาสเสมอครับ แต่มันจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่มีสติ และขยันหาความรู้เท่านั้นครับ โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากครับ ความสำเร็จในอดีตไม่ใช่เครื่องการันตีอนาคต ลุงขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับ การทำธุรกิจเหมือนการเดินเรือ ในวันที่คลื่นลมสงบ ใครก็เดินเรือได้ แต่ในวันที่พายุโหมกระหน่ำ คนที่คุมบังเหียนเก่ง และรู้จักอ่านทิศทางลมเท่านั้น ถึงจะพาลูกเรือไปถึงฝั่งได้ครับ ขอให้ทุกคนมีสติในการใช้ชีวิต และหนักแน่นในการทำมาหากินครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังลุงเชาว์ในวันนี้ครับ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย ผมลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ หรือชอบการวิเคราะห์แบบลุงเชาว์ อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกับลุงได้นะครับ เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนที่ลุงจะนำมาเสิร์ฟให้ถึงที่ครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลย พูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินประเทศไทย